สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน โดยเฉพาะเพื่อนๆนักดนตรีนะครับ เนื่องจาก สถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับส่งผลกระทบให้หลายคนในหลายอาชีพ ตอนนี้ก็ ต้อง หยุด ทำงานกัน ไปก่อนนะครับ ผมก็ถือโอกาสช่วงนี้นัดกับเพื่อนครับ เพื่อนคุณยิมครับ คุณยิม Fifteen Lab เป็นมือกลองวง Fifteen Lab นั่นเองนะครับ นัดกันไว้ว่าจะทำคลิป cover กัน ไหนๆแล้วก็เป็นคลิปแรกที่ผมทำคลิป YouTube อะไรอย่างเงี้ยจริงจังนะก็ขออนุญาต แนะนำตัวครับ ก็ ผมชื่อบอยนะครับถ้า หลายๆคนอาจจะรู้จักในนาม Boy Drumza นั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นมือกลองตีกลองให้กับ พี่ปามี่อยู่นะครับก็นอกนั้นก็มี เล่นให้กับหลายๆคนอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกัน <laughs> ใครเรียกผมไปหมดครับช่วงนี้ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปบ้านคุณยิมกันครับ ดูกันว่า สตูดิโอที่บ้านคุณยิมเขา ใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรบ้าง ใช้กลองอะไรบ้าง มีขั้นตอนในการทำยังไง นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผมตามมาเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีคร
เฮ้ยเอาเลยครับ
ับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ มาถึงกันแล้วครับผม นี่มีชื่อห้องปะ
Home Studio
อ๋อ Dog Home Studio มาถึงกันแล้วครับ Dog Home Studio
ผมนี่มันต่างเลยเยี่ยมมากเลย
เชฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เราก็อยู่ในวันนี้อยู่กับพี่ยิมครับพี่ยิม
ครับผม
พี่ยิมมีห้องชื่อว่าห้องอะไรนะครับ
Dog Home Studio ครับ
Dog Home Studio อยู่ที่
อยู่ที่อ่อนนุชครับ มากันได้นะ
ก็ให้บริการทั้งอัดเสียงกลองเสียงร้องกีตาร์ได้หมดใช่ไหมครับพี่
ได้หมดเลยครับ
ได้หมด
พี่บอยครับ
วันนี้เรามาอยู่กับพี่ยิมนะครับ เรามาดูกันว่าพี่ยิม
พอครับดียังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ
<laughs> ต้อง
พี่บอยบุกมาแล้วครับ
วันนี้เรามาดูครับพี่ยิมใช้กล่องอะไรสเปคอะไรยังไงกันบ้างเครื่องทองเหลืองอะไรครับ
ครับ
เริ่มจากกล่องชุดนี้เลยครับพี่ยิมครับผม
ครับผม ก็เป็น
มันคือยี่ห้ออะไรดีกว่า
ยี่ห้อ Percussion House
มันไม่เคยเห็นนะสำหรับในเมืองไทยนะ ผมไม่เคยเห็นเลยดู
Percussion House
Percussion House รุ่นอะไรนะครับใช่นี้ปะ
ใช่ รุ่นใช่ใช่ใช่
อัศวิน รุ่นอัศวินนี่มีเป็น
ใช่
custom ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
เป็น custom
ประมาณนั้นใช่
มีไซส์อะไรบ้างพี่ยิมลอง
ก็คลิกนี่มันจะใหญ่หน่อย
ใหญ่มากเลยผมดูแล้ว
26ครับ26
คลิก26นี่ หาหนังยากนะครับ
ไม่เคยซื้อแล้ว ไม่เคยซื้อแล้ว พยายามอย่าให้มันแตกแล้วกัน
อย่าให้มันแตกกันเป็นคลิก26นิ้วนะครับโอ้ดูเพื่อนๆครับ มันให้เสียงยังไงทำไมพี่ยิมถึงสั่ง
ชอบครับชอบ
คลิกที่มันเป็นไซส์ขนาดเนี้ยเพราะว่าปกติมันคลิกที่ เห็นเราใช้ทั่วไปก็เท่าไหร่นะ20 22แต่นี้26เลยมันให้ความแตกต่างไงครับพี่
20 22 มันก็จะลึกเสียงมันจะใหญ่ครับแบบ ล็อกแบบ ยังไงนะ80อะไรอย่างเงี้ย70
อ๋อได้โทนนั้น
วินเทจหน่อย ใหญ่ๆ
ปกติพี่ยิมชอบ
Led Zeppelin อย่างเงี้ย
อ๋อประมาณนั้นอยู่แล้ว
อ่า
โอเคครับคลิกเป็น26นิ้ว
ใช่ครับ
แล้วก็มาทอมหนึ่ง
คำหนึ่งเป็น13
ทอมหนึ่ง13ลึกพอรู้ขนาดไหมครับลึกเท่าไหร่รู้ไหม
โอ้โหจำไม่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้รู้แต่ว่าขนาด13เนาะ
<laughs> จำไม่ได้แล้ว น่าจะ 8ไม่ก็9ครับ9มั้ง13คูณ9
มี โอเค เมื่อกี้ลืมไปเลยเดี๋ยวลองเหยียบคลิกให้ฟังซิ โอ้โห ความตึบของมันแน่นมาก
แน่นนะฮะ หมายถึงเสียงกลองอ่ะ
ไม่พุงผมเนี่ย <laughs> นี่คือเสียงคลิก26นิ้วที่ท่านได้ยินไปครับต่อไปมาฟังเสียงทอมกันดู
เสียงทอม
เสียงทอมโอ้โห นี่คือความ นี่คือด้วยหนังมันด้วยใช่ป่ะครับพี่ยิมใช้หนังอะไรเอ่ย
ใช้หนัง Remo Emperor Code ครับ
เป็นหนังโค้ดเป็นหนังที่เคลือบใช่ไหม
ใช่เคลือบสาก
เป็น หนังสาเคลือบ
จนล่องหมดแล้ว
เพื่อความวินเทจของมันนะครับฟังเสียงดิ
อ่า เสียงก็จะใหญ่แบบว่ากุดๆหน่อย
แก้วหูนี่ลั่นเปี้ยเลย <laughs> โอเคครับต่อไปเป็น floor tom
ทำ16
floor tom 16 นิ้ว
หนังเดียวกันครับ Emperor Code เหมือนกัน ฟังเลยไหม
ฟังเลยครับ
แล้วต้องคูณเท่าไหร่นี่ต้องบอกผม
ไม่ต้องบอกกันนะครับ โอเคครับ floor tom ไปทีนี้มาดูไฮไลท์ของเราคือ snare ใบนี้ครับ
snare ใบนี้เป็น
พี่ยิมใช้
แต่ต้องเกริ่นก่อนว่า
ว่า
นานแล้วใบนี้
มันมีประวัติความเป็นมายังไงครับใบนี้
ประวัติก็คือ น่าจะ10 กว่าปีแล้วครับ
โอ้โห
เป็นใบเดียวที่ไม่ขาย
เพราะว่า
เพราะว่าชอบเสียงมันแล้วก็
อ๋อ เรียกว่าขายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบเสียงมัน แต่ทุกใบที่ขายหมดเลยนะ
<laughs> อ่า
DW ได้ใช้มาเยอะแล้ว
อ่ะก็คือ
แล้วก็
DW ที่ผมใช้เล่นคอนเสิร์ตทุกวันนี้ <laughs> ของพี่ยิมนะครับ
เป็นใบเดียวที่ไม่ได้ขายเลยชอบมากใบนี้
อ่า อ่า
หนังเก่าเลยนะเก่ามากเลย
อืมไหนลองฟังเสียงดิ
สภาพแบบ
โอ้ ของผมก็ไม่ขายนะ เสียงดีเสียงดีเป็น
เออ
DW นะครับ
น่าจะเป็นรุ่นเก่าป้ายมันเป็นทองอยู่เลยอะ เก่ามากเลยใบนี้ใช้งานหนักมาก
เออ ใช่ใช่ใช่เป็นโลโก้เก่า
ใช้อัด หลายเพลงมากเดี๋ยวดูปีก่อนปีอะไรจำไม่ได้แล้ว2006ปี 2006
โอ้ โอ้โห นี่ก็ 2021แล้วเข้าไปแล้ว
คีบี 15 ปี
เป็น15 ปี เยี่ยมครับไม้ก็คงจะ warm อุ่นอะไรพอดีแล้ว
ใช่สนิมขึ้น
<laughs> สนิมขึ้นด้วย
<laughs> ใบนี้ใช้งานหนักมาก
โอเคครับ ทีนี้เรามาดูพวกเครื่องทองเหลืองกันดีกว่าเริ่มจาก
แน่นอนนะครับมันต้องเป็น Zildjian อยู่แล้ว
เอา <laughs> นี่คุณมีเป้าหมายอะไรหรือเปล่าไม่มีนะ
<laughs> แน่นอน แน่นอนทุกใบผมเป็น Zildjian อยู่แล้วเนี่ยผม
โอ้สุดยอดนี่คุณใช้ตามใครหรือเปล่าครับ
ใช้ตามพี่บอย ใช้ตามพี่บอย
<laughs> มาเรามาดูตั้งแต่ hi-hat ดีกว่า hi-hat
hi-hat เนี่ยมันจะแปลก
นี่คือรุ่นอะไรครับพี่ยิม
มันจะแปลกหน่อย ฝาล่างมันเป็น
เอ้ย
fixed beat นี่
อ่ามันเป็นผสมใช่ไหมหรือว่าเป็นรุ่นนี้เลย
อันนี้ fixed beat มันเป็นผสมผมมันผสมเอง
อ๋อผมเอาผสมเอง
แล้วก็
นี่มันสายผสมพันธุ์แน่
ฝาบนเนี่ยมันเป็น New Beat แต่เป็น New Beat ฝาล่าง
<laughs> อ๋ออันนี้มีวัตถุประสงค์ไหมครับเพื่ออะไร
เออมันก็แข็งดีครับผมชอบแข็งแข็ง
อ๋อชอบแข็งแข็งชอบโทนแข็งแข็งชอบเสียงที่มันแบบ
แข็งแข็งแต่ว่าผมมีอีกรุ่นหนึ่งนะ
คมๆอ่ะรุ่นอะไรกัน
ผมมีรุ่น15อีกนิ้ว15 นิ้วอีก
โอ้โหสุดยอดสุดยอดนี่
เป็น LED
สุดยอด
อันนี้ก็ใช้แบบเพลงแบบล็อกล็อกป๊อป
อ๋อ
แต่ว่าเพลงช้าๆจะไม่ได้
โอเคไหนลองเสียงที่ครับ มันเป็นไง อืม
มันจะคมๆจิกๆอ่ะ
ไหนลอง อ่ะลอง เออลองแบบตีแบบเปิด เออเสียงดีว่ะ
มันก็จะคมๆคมๆสั้นๆหน่อย
ดีดีดี ดีดีเป็นอีกหนึ่งลูกผสมที่ เออ ก็เสียงก็ดีเลยนะชอบแล้วมันให้ความจิกจิกดีนะ
เออจิกๆถ้าเพลงล็อกนี่สบายเลย
สบายเลย มาทีนี้เรามาดู Clash ใบนี้กันดีกว่า เป็นอะไรครับพี่ยิม
ใช้ตามอันนี้ใช้ตามพี่บอยเลยครับ
โอ้โห
พี่บอยเป็นไอดอลผมครับ
ถุย
เป็นรุ่น
เป็น
K ครับ Dark Cat Medium Dark Medium Tin Cat
โอเค
18 นิ้ว
18 นิ้ว
แต่ว่าเป็นรุ่นเก่า
แล้วก็อีกใบขวาเป็น
ขวาก็เป็นรุ่นเดียวกันกันนู้นเลย
เหมือนกัน ครับแต่เป็นอันนี้19ป่ะครับ
เหมือนกัน ใช่ครับ 19
19 นิ้วอันนี้ลองฟังเสียง2ใบดิเป็นไง
มันเหมือนจะไม่พุ่งนะแต่มันพุ่งนะ
เฮ้ยดีครับเพราะว่าผมตอนที่ผมใช้เล่นคอนเสิร์ตอยู่ก็
ใบนี้ เวทีใหญ่นี่เอาอยู่มากเลย
ถูกต้องครับหมายถึงว่าเอาเสียงเหรอ
ใช่ เอาผู้หญิง
เฉียบ มาทีนี้เรามาดูความอลังการของฉาบใบนี้กัน
ใช่
หลายๆคนชาวร็อกผมว่าน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาแล้วครับมันคือรุ่นอะไรครับบีม
รุ่น Z Custom เป็นรุ่นเก่าครับ
นี่ครับ ชาวร็อกก็มีสะสมไว้มันคืออะไรครับ
ใช่ใช่ ไม่ผลิตแล้วนะ
Light Power Right
อ่า22
22ฟังเสียงความอลังการของมันดิ โอ้โห ถ้าเพื่อนๆอยู่ในนี้ด้วยกันกับผมจะได้ยินเสียงแก้วหูผมนี่ลั่นปัดๆเลยนะ ลั่นมากครับมาทีนี้มาลองครบเซตได้ครบชุดขอสัก โอเคครับขอบคุณครับพี่ยิมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ยิมเราวันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่ยิม
พี่ปอยมากินหมูกระทะครับ
เรามากินหมูกระทะเดี๋ยวเราสั่งหมูกระทะมากินกัน วันนี้เรามาอัดคลิป cover กันครับก็เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับว่าจะเป็น
ลุยครับลุย
เพลงอะไรนะครับ ติดตามพวกเราด้วยครับผมสวัสดีครับ